อยากขอโทษที่เคยเอาแต่ใจ อยากขอโทษอะไรที่ร้ายๆอ่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกวันนี้เปิดคลิปต้องร้องเพลงเพราะว่าคนชอบฟังเซญ่าร้องเพลงมากค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้
บอกก่อน
ยมีคนพูดด้วยเหรอ
นี่บอกเลยนี่เซญ่า The Voice นะคะ บอกก่อน
ปี
ปีไหนไม่รู้อีดอกอีกยี่สิบสามสิบปีข้างหน้าก็ว่ากันไปนะคะอ่ะ
เดี๋ยวจะส่งไปเรียนร้องเพลงแล้ว
เออถ้าที่ไปเรียนร้องเพลงนะนี่บอกเลยว่า
ไม่ไปไหนเสีย
ตายหมดเพราะบนเวทีนั้นอะตายหมด
มดแต่ว่า มดที่เดินนะตายหมด
มดที่เดินอยู่อะกูเหยียบตายหมดอ่ะไม่ใช่นะคะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าสวัสดีเพื่อนๆชาว
ค่ะ
Facebook ของที่น่ารักของย่าทุกคนปรบมือ
ของมามาด้วย
ปบดีปบดีรออะไรปบดีรออะไรปบดีรออะไรอ่ะ
ของมามาด้วยของมามาด้วย
ก็คือจะบอกว่าวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เราอ่ะเออจะพาคุณแม่ออกไป celebrate กันนะคะ celebrate แปลว่าอะไรเฉลิมฉลองนะคะ
แต่ว่าเซเลบ
แปลว่าเหี้ยอะไรไม่รู้อีดอกพูดตามเขานะคะก็แปลว่าเฉลิมฉลองในโอกาสวัน
เออฉลองฉลอง อืม
เลยบอกขึ้นบ้านใหม่
วันแซยิด
วันเกิดวันเกิดนางนะคะวันเกิดนางเมื่อวานวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะพาเมื่อวานเราไปทำบุญมาตั้งแต่เช้าเลยไปทำบุญวัดต่างๆนู่นนี่นั่นจนถึงเย็นนะคะวันแบบ
เออค่ะ ใช่ วันนี้ ใช่วันนี้นางจะพาไปบ้านบางแค
ใช่เอาไปส่งแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหอยู่นี่แบบใช้เงินเยอะมาก
เอาฉันก็อยากไปอยู่นะ
จริงเปล่าเร็วติดต่อเลยเร็วมามาแคร์
ไม่จริง ไม่จริงไม่จริง พูดเล่นพูดเล่น
อ่ะโอเคเข้าเรื่องเหอะอย่าอะไรสาระกันให้มากเลยนะคะก็ล่าสุดอะปลายเดือนอ่ะไม่ปลายเดือนละ
อ่ะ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  เนี่ยที่ผ่านมาเออ
ที่ผ่านมานะคะวันที่ยี่สิบมกราเนี่ยเราไป
อืมอินเดียอืม
อินเดียกันนะคะซึ่งหลายคนที่รู้ว่าเราไปอินเดียไปทำไมไปทำไมคะ
ไปทำอะไร ทำไมเออ
หลายคนรู้ยังคะไม่รู้แล้วคอมเมนต์มาคะ
เออ
เราไปเอ่อนี่นะคะองค์หยกพระพิฆเนศอย่างนี้นะคะ
อืม
องค์หยกพ่อพระพิฆเนศที่เราเอามาให้คนบูชากราบไหว้กันเนี่ยนะคะก็คือว่าเราได้นำไปทำพิธีบวงสรวงทำพิธีสวดมนต์ทำพิธีเสริมบารมีบารมีนะคะแล้วก็ทำพิธีให้พ่อพระพิฆเนศนำมาเป็นสิทธิต่างๆนะคะให้มีให้คนนำไปบูชาแล้วจะได้พบแต่ความสำเร็จนะคะร่ำรวยอะไรต่างๆหลักสามปอเป๊ะเปียงปังนะคะเป๊ะเปียงปังนะคะหลักสามปอท่องเอาไว้นะคะถ้าคุณมีเป๊ะเปียงปังในชีวิตคุณจะ
บารมี คือพูดง่ายๆให้ให้สามปออ่ะ เอออืมใช่ ใช่ท่องไว้อืม อืม
สะพรึงเลย
อืมอืม
นะคะก็คือว่าเราได้นำไป ทำพิธีเรียบร้อยนะคะแล้วก็
ทำพิธีอืมต่างๆจากแปดเทวสถานดังที่นั่นและ
ใช่ที่นั่น
และก็มากกว่านั้นเพราะว่าเรามีเวลาเราก็ขอให้คนที่พาเราไปเนี่ยพาไป
ใช่ อีกที่หนึ่งนะคะหลายๆที่นะคะซึ่ง
หลายๆที่เออ
เรามีอยู่ที่หนึ่งซึ่งเซญ่าเชื่อเลยว่าตั้งแต่เกิดมาเป็นคนเนี่ยไม่เคยเชื่อว่าความบังเอิญเนี่ยมันจะมีอยู่ในโลกใบนี้เรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาทุกสิ่งทุกอย่างเขากำหนดกฎเกณฑ์เขาขีดเส้นมาหมดแล้วว่าหล่อนจะต้องเจอหล่อนจะต้องได้นะคะอย่างเช่นผู้ชาย
อืม อืม อุ้ยไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ถูกไหม <laughs> ไม่เกี่ยวหรอ <laughs> นั่นแหละก็คือว่าเราก็ไปพอเราไปถึงเทวสถานอีกที่หนึ่งเนี่ยแห่งนั้นเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นว่าคนอินเดียเนี่ยยืนกันเยอะมากซึ่งคนอินเดียเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าเขาจะมีคนที่เป็นรวยมากๆคือก็เป็นเศรษฐีเลยเศรษฐีก็จะแต่งตัวกันเวอร์มากก็จะมีแบบว่า
รวยมากเลย เขาจะมีหลายชนชั้นวรรณะ
ใช่นะก็จะมีคนก็เหมือนคล้ายๆประเทศไทยแต่ของเขาเนี่ยถ้าจนจะจนมากจะไปขอทานไปขอทานเยอะเลยนะคะซึ่งคนที่รวยก็จะสะพรึงก็จะแต่งใช่รู้เลยว่ากูรวยใช่
อืม ใช่ จะจะจะดูรู้เลยอะว่าใครรวยอืม
ให้รู้เลยว่าฉันรวยนะฉันใส่สารีชุดเนี่ยแพงมาก
อืม แพงมากฉัน
ฉันใส่แบบเครื่องประดับองค์อะไรแพงหมดอย่างเงี้ยนะคะเราก็เห็นคนเนี่ยยืนอยู่ซึ่งเรามองรู้เลยว่าอีนี่คือเป็นกลุ่มคนรวยนะคะ
ฉันมีอะไรอืมอืม ใช่แล้วก็เอ๊ะทำอะไรอ่ะ
เขาไม่ทำอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่ามุงอยู่ตรงหน้าหน้าเทวสถานนั้นแล้วก็มีพิธีตรงนั้นด้วยนะคะเราก็เลยอยากรู้ว่าสารแนด้วยความมีสันดานคนไทยเนาะเราก็แบบว่า
อืม อืม อะไรอืม อืมก็อยากรู้
เฮ้ยเขาทำอะไรเขาทำอะไรอยากรู้มากเลยก็เลยถามไกด์อ่ะโอเคเราจะเรียกแทนเขาว่าเป็นไกด์ละกันเพราะเป็นคนอินเดียนะคะซึ่งพูดภาษาไทยไม่ได้เลยนะคะ
ไกเออ
พูดภาษาอังกฤษหมดเลยเราก็ต้องคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษแล้วถามว่าเขาทำอะไรกันตรงเนี้ยเขาทำอะไรเราอยากรู้นางก็บอกว่าทุกเทวสถานเนี่ยแห่งเนี้ยทุกๆปีจะมีการเปลี่ยนเครื่องทรงพ่อพระพิฆเนศแต่มีการเปลี่ยนฐานพระพิฆเนศเปลี่ยนทุกอย่าง
ใช่ใช่ อืม แล้วก็เปลี่ยน ฐานเปลี่ยนที่ประดับประดาอยู่รอบองค์
ใช่จะเหลือแต่องค์พ่อเนี่ยเอาไว้
อืม
ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นมงกุฎจะเป็นสร้อยจะเป็นอะไรก็ต่างๆต่างๆนานาเขาจะเปลี่ยนและตอนที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาไปทิ้งอะไรเขาไม่ได้เอาไปทำอะไรเขาไม่ได้ไปลอยทะเลอะไรเขาเอามาให้คนอินเดียย้ำว่าเฉพาะคนอินเดียเท่านั้น
ใช่ อืม อืม เออ ใช่
บูชาประมูลประมูลไปบูชากราบไหว้แล้วคนอินเดียเขาจะเชื่อกันมากเชื่อและศรัทธากันมากเลยว่าใครที่ได้ไปบูชาเนี่ยชีวิตจะดีจะมีแต่ความประสบความสำเร็จเข้ามาในชีวิตจะมีแต่ความร่ำรวยเงินทองจะ
อืมประมูลเพื่อไปบูชา ยิ่งยิ่งขึ้นไป
นำพาสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเขานำพาสิ่งดีกับตัวเองนะคะเขาก็เลยมารวมตัวกันเพื่อที่จะประมูลสิ่งสิ่งนี้นะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายอย่างมากในการประมูลนี้เราก็เลยเราก็เลยถามว่าเราอยากเข้าประมูลด้วยได้ไหมเพราะว่าไหนๆเราก็ไปถึงที่แล้วเนาะเขาบอกว่าไม่ได้เขาบอกว่าคนที่จะเข้าไปประมูลได้ต้องเป็นคนอินเดียเท่านั้น
อืม ใช่ ใช่ เขาบอกไม่ได้ อินเดียเท่านั้น โอ้โหอันนี้อันนี้ตอนที่รู้ปุ๊บนี่คือความรู้สึกที่แบบวูบลงไปเลยแบบโอ้อดแล้วกูอะไรอย่างเงี้ยเออ
เข้าใจไหมเป็นคน ใจหายมากแบบรู้สึกว่ากูอดแล้วกูไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเราก็เลยด้วยความฉลาดของเรา
ฉลาดเฉลียวของพวกเรา
เราก็เลยบอกว่าเข้าไปประมูลให้หน่อยได้ไหม
เออก็ก็อยู่เป็นคนอินเดียนี่อะไรอย่างงี้เออ
เออก็อยู่ก็คือคนอินเดียนี่เข้าไปประมูลให้หน่อยได้ไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะลองลองสอบถามดูว่ายังพอที่จะเข้าไปได้ไหมยังทันไหมประมาณเนี้ยปรากฏว่าดวงเข้าข้างอีกคือทัน
เออ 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 มากมากอืม
คือเขาเข้าไปได้แล้วต้องบอกว่าจะมีสองคนที่เป็นคนอินเดียไปกับเรานะเราก็เลยบอกว่าเข้าไปทั้งสองคนเลยนะถ้าได้อะไรเอามาเลยแต่เราก็จะบอกงบประมาณเขาไม่ไม่เรามีงบเท่านี้เราไม่ได้เขาต้องบอกกันเลยนะว่าบางสิ่งบางอย่างเขาประมูลกันเป็นแสนหลายแสนเป็นล้านก็มีนะคะเขาจะบอกเลย
โชคดีมาก ใช่ เออ เออเรามีงบเท่าเนี้ย เออ ราคาเวอร์มาก อืมอืม อืม
ทุกอย่างอะเขาประมูลกันเวอร์มากและแต่ในที่นั้นเนี่ยเขาจะให้ประมูลคนหนึ่งต่ออย่างเดียว
ใช่พอได้แล้วปุ๊บ
ออกไปเลย
<laughs> เชิญค่ะเออ
กลับบ้านนะจะได้อะไรก็แล้วแต่ออกไปเลยจะไม่มีสิทธิ์การที่ว่าคนหนึ่งจะประมูลได้สามสี่ห้าเจ็ดแปดอย่างไม่ได้
อืม อืมใช่เพราะเขาต้องการแบ่งปันให้ได้ทั่วๆไปไงทั่วถึง
ใช่เราก็เลยให้คนเนี่ยคนไกด์ของเราเนี่ยเข้าไปสองคนปรากฏว่าเราได้อันนี้มานะคะทุกคน
อืมอืม อืมอืม
เราได้อันนี้มาซึ่งอันนี้คืออะไรหลายคนงงมากเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะในรูปก็จะเห็นกันสามรูปแบบด้วยกันนะคะรูปแบบที่หนึ่งก็จะเป็นองค์พ่อสีทอง
อืม อืม
นะคะรูปแบบที่สองก็จะเป็นองค์พ่อสีเงิน
อืม
รูปแบบที่สามเนี่ยคนจะมองไม่ค่อยชัดมันคืออะไรเซญ่าทีแรกก็ไม่รู้เหมือนกันปรากฏเราถามเขาเขาบอกว่ารูปแบบที่สามเนี่ยเป็นรูปทรงคล้ายๆกระดองเต่า
อืม อ่าหลังเต่า
ซึ่งหลังเต่าซึ่งเต่าเนี่ยเป็นความเชื่อของคนอินเดียเลยมากๆว่าเป็นสัตว์ที่นำพาสิ่งดีๆนำพาโชคดีอะไรมาให้
อืม ใช่นำพาความสำเร็จ
นะคะและในกระดองเต่าในบนนั้นเนี่ยก็มีรูปเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นสลักเป็นเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศทั้งหมดอ่ะแปดเทวสถานที่ดังๆของที่อินเดียนะคะก็คือจะมีด้วยกันสามรูปแบบอย่างที่เห็นในรูปนะคะแล้วก็หลายคนคงงงว่ามันคืออะไร
เป็นเออเป็นองค์พ่อ ใช่ใช่ใช่ ใช่อืม อืม
อ่ะดูอันนี้ให้ดีเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วอะฐานเนี่ยตรงอันนี้จะอยู่ที่ฐานฐานก็จะเป็นรอบๆวงกลมใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมเอาเนี้ยก็จะอยู่ที่ฐานเลยแล้วก็เออเขาก็งัดออกมางัดออกมางัดออกมาอย่างเงี้ยเข้าใจไหมพองัดออกมาอย่างดูข้างหลังก็จะไม่มีสีอะไรเป็นไม้ธรรมดาทั่วไปแต่ด้านข้างกับด้านหน้าเนี่ยคือเขาได้ทำการแต่งแต่ง
อืม อืม อืมอืม อืม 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 อื ข้างหน้าข้างนอก
ประดับประดาเรียบร้อยนะคะ จากข้างหน้านี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะมีเรียงกันเยอะๆเลยนะคะ ซึ่งเราประมูลมาได้แค่สองพันเท่านั้นอ่ะ
อันนี้ก็เหมือนจะเป็นเหมือนยันของเขาด้วยอ่ะอืม
อันนี้ก็จะเป็น ใช่เป็นเหมือนยานของเขาเราจะประมูลมาได้แค่สองพันเท่านั้นจริงๆแล้วเขามีประมาณสี่ห้าพันแต่ว่าเขาให้แค่คนละหนึ่งอย่าง
ใช่ เออ คือคือคือจะบอกว่าอันเนี้ยคือฐานน่ะก็ใหญ่อยู่พอประมาณแล้วก็รอบๆเลยอ่ะก็ไม่ได้ไม่ได้มีแค่นี้ทีนี้เนี่ยเขาอาจจะต้องแบ่งเขาจะต้องแบ่งให้ให้คนน่ะได้ไปแบบหลายๆคนเออเขาก็เลยไม่ได้ทำพานใหญ่มาให้บูชาไปคนเดียวเลยไม่ใช่เขาก็จะแบ่งอืมอืมกระจายกระจายอืม
ใช่ ใช่ไม่ได้มีแค่นี้มีเยอะกว่านี้ ใช่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช่เขาก็จะแยกเป็นสามสี่พานอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่ากำลังคนที่จะประมูลได้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่อืม
เสร็จปุ๊บอ่ะเอาแหละเรามาเข้าเรื่องเลยนะคะก็คือว่าอย่างที่บอกว่าหนึ่งปีจะเปลี่ยนฐานครั้งหนึ่งทุกๆหนึ่งปีเนี่ยอย่างที่รู้ว่าคนอินเดียเขาจะศรัทธามากแล้วก็เขาก็จะ
อืม
ให้ความแบบเคารพวัดสถานที่ต่างๆสถานที่วัดสถานต่างๆเลื่อมใสกันมากแล้วก็บางคนก็ลงไปนอนกราบกับพื้นแบบกราบอย่างนี้ไปเลย
เลื่อมใสอะไรมากๆอืม นอนแบบเออนี่แบบเห็นแล้วก็คืองงอืม
นี่เห็นแล้วแบบสะพรึงมากและในวัดก็จะไม่มีการถ่ายรูปไม่มีการเมาส์มอยไม่มีการอะไรใดๆกันทั้งสิ้นเกิดขึ้นไม่มีได้เลย
ใช่ห้ามเลยห้ามเลย เออ เข้าไปไหว้ก็ห้ามแย่งกันไปไหว้ไปอะไรไม่มีธูปเธอไม่มีให้ปักนะคะเออ
ใช่ ไม่มีการมุงไม่มีการสลวนไม่มีการวิ่งอะไรกันทั้งสิ้นเข้าคิวค่ะแล้วเทวสถานแต่ละที่เนี่ยก็คือเข้าแถวกันออกมานอกวัดเลย
ใช่ให้เข้าคิวค่ะเข้าแถวอืม ใช่ไม่มีการแซงคิวใดๆทั้งสิ้น
นะคะ ใช่แซงคิวไม่ได้เลยแซงคิวโดนลุมเลยตรงนั้นเลยนะคะเสร็จปุ๊บ
อืม ใช่อืม
<laughs> ต่อจากนี้อ่ะพอเสร็จปุ๊บเราได้มาก็คือองค์พ่อองค์เนี้ยภายในหนึ่งปีก็จะต้องมีคนเนี่ยมากราบไหว้
อ่า ไหว้บูชา
มาศรัทธามาสวดมนต์มาเขาเรียกว่าอะไรเสริมอะเสริมบารมีให้ท่านทุกๆปีอยู่แล้วและองค์พ่อองค์นี้เนี่ยก็ได้เข้าร่วมพิธีคเนศจตุรถี
สวดอะไรอย่างนี้อืม อืม อืม ใช่ปีอืม
ที่ประเทศอินเดียซึ่งหลายๆคนทราบดีว่าพิธีคเนศจตุรถีจะมีปีละครั้งและเป็นพิธีที่ใหญ่
ปีหนึ่งมี อ่า มากอืม
มากๆติดหนึ่งในโลกเลยก็ว่าได้
ใช่
นะคะของเอ่อพระพ่อพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้มาประมาณไม่ถึงครึ่งร้อยชิ้นนะคะ
ทางอินเดียอืม อ่า
ก็เราได้แจกจ่ายกับให้กับคนที่ในครอบครัวเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่เห็นเหตุผลเลยว่าทำไมเราถึงจะต้องเก็บไว้ทั้งหมดอีเนี่ยประมาณแบบ
เก็บไว้หมด อืม
ครึ่งร้อยอะ
อืม
เราก็เลยโอเค
เราก็ต้องการแบ่งปัน
เราก็ต้องการแบ่งปันนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราเชื่อเสมอว่าถ้าการที่เราปันไปเนี่ยเราจะได้กลับมา
ใช่ให้เท่ากับได้
ให้เท่ากับได้แต่ไม่ได้มาให้นะเพราะว่าประมูลมาแพงมาก
คือเป็นการแบ่งปันดีกว่าแล้วก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะคือของที่ได้มาเราไม่ได้มาได้มาฟรีๆไงเออแล้วก็ได้ประมูลไปอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ ใช่เราไม่ได้ได้มาฟรีๆนะเออก็คือว่าเราเชื่อว่าการที่เราได้มาทั้งหมดตรงเนี้ยท่านไม่ได้ให้เราคนเดียว
อืม ใช่
เข้าใจปะเราเราเชื่อว่า
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องแบ่ง
ท่านเรามีความรู้สึกได้เลยสัมผัสได้เลยว่าท่านต้องการที่จะให้คนไทย
อืม
ได้บ้าง
ใช่ได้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 เขาเรียกอะไรอะบารมีอะแผ่บารมีอะไรบ้างเออ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ได้บ้างอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็คิดแหละว่าท่านก็คงรู้แหละว่าถ้าเนี่ยอิเซยะได้มานะก็คงไม่เก็บไว้คนเดียวคือต้องเอามาปันอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะก็คือตรงนี้มีทั้งหมดประมาณ
อืมอืม ใช่ นี่แหละแค่เนี้ยเท่าที่เห็น
แค่นี้เท่าที่เห็นไม่ได้นับเหมือนกันนะคะว่ามีเท่าไหร่แต่ว่าเราก็จะเปิดให้คนอะเช่าไปบูชา
อ่าอ่าใช่ อืม
นะคะตอนนี้อะไรถ้าเกิดสนใจเนี่ย inbox เข้ามาแล้วเลือกรูปแบบได้เลยตอนนี้
แต่ถ้าลูกเออยังเลือกได้แต่ถ้าหลังๆก็
ยังเลือกได้แต่ถ้ารูปแบบไหนหมดปุ๊บ ก็จะต้องได้สิ่งตรงนั้นไปนะคะอันนี้ก็ต้องตามดวงดีกว่าเนาะโอเคนะคะส่วนราคาเนี่ยประมูลเออเราเราปล่อยเช่าอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเราปล่อยให้บูชาอยู่ที่เท่าไหร่
ตรงนั้นไปเออตามดวงตามดวงอืมใช่ อืม
เรา inbox ไปถามได้เลยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่เคยจะมาบอกราคาอะไรกันนี้อยู่แล้วเดี๋ยวมันก็จะดูเป็นการแบบว่าขายของอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้จุดประสงค์เราไม่ใช่อย่างนั้นไงเนื้อจุดประสงค์เราคือโอเคอะค่ะ
อืม ใช่ อืม
เอาไปบูชากันเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือจะบอกว่าอันเนี้ยนะคะ ปีหนึ่งเขามีแค่ครั้งเดียวแล้วซึ่งปีหน้าเราไม่รู้จะเป็นอะไรแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้หรืออะไรเราไม่รู้
โอ้ยปีนะ จังหวะเอาจริงๆนะเขาไม่รู้วันเวลาเลยนะคะนอกจากว่าคนในเท่านั้นที่จะรู้ว่าวันไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าเราได้มาด้วยความฟลุกด้วยดวงล้วนๆ
อ่าอะไรอย่างนี้ ใช่มีแค่แค่เนี้ยอืมใช่ใช่แล้วก็ ความดูอืม
บอกเลยว่าดวงล้วนๆเลย
อืมค่ะแล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าหมดแล้วก็คือหมดเลย
นะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีมันไม่คือคือไม่ใช่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเองหรือว่าไปจ้างเขาทำมันไม่ได้ไงมันไม่ได้แบบนี้หรอก
อืมใช่อย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าพลังไม่เหมือนแล้วก็บารมีเนี่ยที่ไหนก็ไม่เท่าแน่นอนนะคะอย่างที่มันหาไม่ได้อีกแล้วว่า
อืม ใช่
อืมจริงๆนะมีแค่นี้เท่านั้นไม่ถึงครึ่งร้อยนะคะก็อย่างที่บอกถ้าใครสนใจรีบเลยถ้าช้านี่ก็คือไม่ทันนะคะ
อืม ค่ะ อืม อันนี้ก็จะก็จะบอกด้วยนะว่าอยู่ที่ดวงเนาะอืม
อยู่ที่ดวงใครมาก่อนได้ก่อนนะคะโอเคค่ะโอเควันนี้เราไปก่อนนะคะเคนะคะชอบอะไรที่แชร์เจอกันที่ใหม่ค่ะแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
อืมใช่ ค่ะ
Take a sip of my secret potion. I'll make you fall in love. First love that can't be broken.